สวัสดีค่ะทุกคน จากบนโลกโซเชียลหรือว่าบนสื่อต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะออกมาพูดเกี่ยวกับว่าเลิกกับแฟนแล้วควรทำใจยังไงดี หรือจะบอกเลิกกับแฟนยังไงดี หรืออื่นๆที่แบบเกี่ยวกับวิธีการทำใจนั่นนี่นะคะ แต่ยังไม่เคยมีใครออกมาพูดว่า เลิกกับแฟนแล้วคนอื่นเนี่ยห้ามยุ่งยังไง นะคะ คืออิ๋วเนี่ยก็เห็นคนรอบตัว หลายๆคนนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเอ่อญาติหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เวลาเขาเลิกกับ คนรักของเขาแล้วเนี่ย ก็จะก็มักจะมีคนมาถามว่าเฮ้ยคบกันมาตั้งหลายปีทำไมเลิกกันอ่ะ ก็ พอเรานึกว่าเขาคือคนที่เรารักเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขาโดนคำถามพวกนี้ นะคะแต่เราก็บางคนอิ๋วก็ทราบเหตุผลนะคะว่าเลิกกันเพราะอะไร แต่บางคนอิ๋วก็ไม่ทราบเหตุผล แต่อิ๋วเชื่อว่า เหตุผลในการเลิกกันเนี่ย มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบมันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วจริงๆมันรั้งกันไว้ไม่ได้แล้วจริงๆคือมันต้องสุดแล้วจริงๆเขาถึงต้องตัดสินใจเลิกราจากกันอิ๋วก็เลยคิดว่าเราเนี่ยที่เป็นคนอื่นนะคือเราควรจะให้กำลังใจเขาด้วยการที่หยุดค่ะหยุดออกมาพูดคำว่าเฮ้ยคบกันมาตั้งหลายปีเลิกกันทำไมอ่ะ คำพูดนี้มันควรจะถามเขาล่ะคะ มันเป็นคำที่เราควรจะพูดออกมาหรือเปล่าคะ อยากให้ทุกคนลองคิดดูใหม่ทบทวนดูใหม่นะคะว่าถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเรา เราอยากจะให้คน ย้อนกลับมาถามเราไหมคะว่า เลิกกับแฟนทำไมอ่ะคบกันมาตั้งหลายปี เขาไม่ดีหรอหรือยังไง นะคะ ทุกคนมีเหตุผล ในการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะยิ่งคบกันมาหลายปีแล้วยิ่งต้องเลิกกันเนี่ย บางทีมันเป็นเรื่องที่ยากที่ทำใจมากๆเพราะว่าสิ่งดีๆที่ทำร่วมกันมาตั้งหลายอย่างนะคะเราอยู่มาวันหนึ่งต้องตัดขาดคือตัดกันเลย อ่ะสำหรับบางคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันได้เนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคนะดีนะอันเนี้ยนะคะแต่บางคู่คือต้องตัดกันไปเลยเนี่ย คือมันไม่แย่ไปหน่อยหรอนะคะเอ่ออยู่ขอให้ทุกคนนะคะ ต่อแต่นี้ไปนะคะหยุดพฤติกรรมการถามว่า เลิกกันทำไมอะเลิกกันเพราะอะไรคำพูดเหล่านี้เนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเขานะคะแต่ว่าถ้าเรามองอีกมุมนึงเนี่ยมันคือการบูลลี่ด้วยวิธีหนึ่งเลยนะคะว่า เอ่อ คุณ เลิกกับแฟนเพราะอะไรอะไรเงี้ยแบบมันมันมันไม่ใช่คำบูลลี่แต่แต่ความรู้สึกมันก็เหมือนเป็นการบูลลี่เป็นอีกวิธีหนึ่งบูลลี่แบบอ้อมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็วันนี้นะคะอิ๋วอยากให้ทุกคนลองคิดดูนะคะแล้วก็ ขอรณรงค์เลยนะคะ ทุกคน เลิกพูดเลิกถามคำเหล่านี้นะคะ เพราะว่าในความคิดส่วนตัวของอิ๋วเนี่ยอิ๋วมองว่าเราไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งในเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นนะคะ เว้นแต่โอเค ถ้าเป็นคนในครอบครัวของเราอย่างเงี้ยเราควรจะยุ่งอ่ะอย่างเช่นเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนที่เรารักหรือเป็นเพื่อนสนิทที่สนิทกันมากๆนะคะ ถ้าเขาอยากจะบอกเราเนี่ย ถ้าเพื่อนสนิทที่เขาอยากจะบอกเราอะบอกปัญหากับเราเนี่ยเขาจะเดินมาบอกเราเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องถามเขานะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้แบบเปิดปากที่จะพูดกับเราโดยตรงเนี่ยเราก็ควรจะหยุดคำพูดเหล่านี้นะคะ อิ๋วอยากให้ทุกคนช่วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่ กำลังสูญเสียคนรักเลิกรากับคนรักนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ